ตามซองไปมาอ่ะรางวัลเลยครับวันนี้รับรางวัลอะไรบ้าง
ครับ
วันนี้
รางวัล เอ๊ะ
เอาละ
เขาเขียนชื่อผิดเป็นพีแรดนะครับ
พิรัต
อ๋อ
รางวัล Legendary Award ครับผมก็เป็นดูโอ
ครับผม
ไม่อยากพูดคำนี้เลยดูโอในตำนาน
ดูในตำแยตำนานครับ
เป็น legend
เออ
ครับเป็น legend ที่แบบว่า
เป็น legend เป็นตำนานตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่
ใช่เป็นแบบช่วงยุคแรกๆที่ J-pop มาประเทศไทยแล้วเราก็เหมือนสานสัมพันธ์นะครับโดยการทำเพลงแล้วก็ทำงานกับญี่ปุ่นไทยข้ามไปมาครับผม
อ่าครับ
ตอนนั้นคู่เรานี่เหมือนเป็นคู่แบบบุกเบิกเหมือนกันเนาะหลายสิบปีที่แล้ว
ทรงผมลากไซอะทรงผมลากไซ
ใช่ นี่วันนี้ผมไม่ตัดผมเลยนะ ผมไว้ผมยาวมาเพื่อว่ามารับรางวัลเนี่ยมันจะได้มีจอน
เออ
คือไว้เป็นผมทรงแรกที่ตอนนั้นไปอ่ะเหรอ
เนี่ยใช่ตอนแรกๆเห็นป่ะเนี่ยผมไม่ตัดเลยนะไว้
แต่อันนี้คือดูเหมือนคุณพิเชษนะเหมือนคุณพ่อ
ตบด้วยรางวัลเลย
อะไรอ่ะ
ใช่แล้วจ้ะ
ครับผม
รางวัลเป็นคู่แบบตำนานที่ไปญี่ปุ่น
ตำนานผมลากไซแล้วเมื่อกี้บอกว่าเหมือนคุณพ่อ
ครับ
อ่า
เออ
อ๋อก็คือทำผม อ่า
จะมีโอกาสไหมคู่พี่น้องนี้จะกลับมาอะไรเงี้ยเป็นโฮมบัลลังก์ไปแบบเป็น legend ที่แบบไปกวาดหัวใจสาวๆญี่ปุ่นอีกรอบนึงอะไรเงี้ย
ครับ อายุก็ปูนนี้แล้วเนาะพี่เนาะ
ยอมรับเลยเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้สาวๆเดินมาสาวๆญี่ปุ่น Gen อะไรนะ Gen Z ปะ
เออเออ
เอ้ยเขายังเหล่ๆอยู่เลยนะ
อ่า
เออแต่คนข้างหลังเรา หลอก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 
แต่จริงๆคือเราสองคนก็คือมีประสบการณ์ที่ดีที่แบบแฟนญี่ปุ่น
ครับ ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่ครับยังไงนะครับ
ประสบการณ์ที่ดีที่แฟนๆญี่ปุ่นก็เหมือนแต่ก่อนเราทำงานที่ญี่ปุ่นเยอะมากก็ ไปกับตอนเป็นอัลบั้มกอล์ฟไมค์แล้วก็ทำงานกับยามาพีด้วยแล้วก็ทำงานจอห์นนี่จูเนียร์ก็อย่างเมื่อกี้ก็คาเมะก็อยู่ที่จอห์นนี่จูเนียร์ด้วยครับก็ได้มีโอกาสทำงานกันแล้วก็ไปเจอพบปะแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าเป็นยุคสมัยลากไซที่เอาลากไซไปมัดหัวใจคนญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้
เออ คนเราไม่ใกล้ที่ว่า
ครับ
พี่ไม้อะคะ ประสบการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง เราไม่เล่นมุกแบบนั้นลูก
ไม่เล่นเนาะ
ยืนหล่อๆไปยืนหล่อๆไป
ไม่เล่นแบบนั้นเนาะ
ให้ พี่ตลกพอ
เอาเป็นว่า คือตอนนั้นเป็นยุคสมัยนั้นเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปใหม่ ในลุคนี้แล้วก็ยุคนี้ครับ
อ๋อ
รอหน่อย
บางทีไม่ต้องเน้นปีก็ได้ไง
หมายถึงว่ากำลังจะมีงานหรือว่ามีอะไรที่นู่นไหม
อ๋อไม่ได้กำลังจะมีงานครับเดี๋ยวสร้างงานเองก็ได้
อ๋อเหรอ
จะมีโอกาสไหมคะ
สร้างเองไปเลยครับ
จะไปทำอะไรอ่ะ
ผมก็จะมีข่าวดีญี่ปุ่นเหมือนกันฮะ
เออ
อะไรครับ
ไปเที่ยว เอ้าจริงๆสนุกไงไปเที่ยวได้ไปเที่ยว มัน
เงียบเลย
อาทิตย์เงียบเลยทำไมทุกคนเงียบเลยพี่ๆที่เขาถ่ายอยู่เนี่ยนั่งเล่นโทรศัพท์นะ
มันจะมีโอกาสไหมที่แบบว่า
<laughs> ไม่ดูเราละ
ไม่จะมีโอกาสไหมที่แบบว่าไปแฟนมีตหรืออะไรอย่างเงี้ย
คนไทยพูดไปเรื่อยครับ อาสาระบ้างสาระบ้างเอาก็ไม่แน่ก็เผื่อผมทำหนังไงผมจะเป็นโปรดิวเซอร์ใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
เออ
ไหนๆก็เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ทำไปเลยเนี่ยคนไทยเล่นกับคนญี่ปุ่นพูดญี่ปุ่นได้อยู่แล้วด้วยก็โอเค
เออ
why not
เออ
ใช่ไหม
ก็รอติดตามดู
ก็ ถ้ามีโอกาส Japan Expo ที่จัดญี่ปุ่นเขาไม่จัดนะญี่ปุ่นก็ลองดูมะลองดูกอล์ฟไหม
เออไปไหม
ลองจ้างดู
เออ
เออเอาไปเล่นที่นู่น
ไปเล่นที่นู่น
เพราะเดี๋ยวคุณจะไปเที่ยวกับใครเหรอคะ
ไปเที่ยวกับแฟนนะครับทำไม
ผมไปแล้ว
เอ
อะครับผม
แป๊บนึง
อ
เชิญสัมภาษณ์เดียวเลยเชิญสัมภาษณ์เดียวเลยเรื่องนี้ไป
ทิ้งพี่เลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ เอาแล้วไม้อะครับไม้ไปเที่ยวกับใครครับ
เออ
ผมไม่ได้ไปเที่ยว
ไม่ไปกับใครคะ
ไปไม่ได้บอกว่าไปเที่ยวคุณบอกว่าคุณมีข่าวดีคือคุณไป
อ๋อ อ๋อครับ
อาทิตย์หน้าผมก็บินจีนแล้วผมไปทำงาน
เที่ยว
เออ
ใครมันจะมีเวลาว่างมีความรักมีอะไรโอ๊ย
เออ
ใครมันจะไปมีความสุขกับคุณ
ซึ่งได้ข่าวว่าพอมีความรักก็ไม่มีเวลาให้น้องเลยจริงเปล่า
อ๋อ
ผมเนี่ยเจอวันแรกในรอบแบบ ตั้งแต่ธันวาเนี่ยก็คือไม่เจอเลย
อ๋อตั้งแต่เขามีแฟน
ไม่ดีวันเกิดเขายังไม่มาเลยเนี่ยเอาจริง
โอ้โห ไม่เกี่ยวเลยวันเกิดคุณไม่อยู่ไหม
<laughs> พี่ก๊อฟ
ได้ทีเล่นเลย
เคลียร์ก่อนว่ายังไงมันทิ้งพี่ทิ้งน้อง
ผมไม่อยู่อยู่แล้วแล้วมาจัดบอกกระทันหันน่ะ
คือผมแบบเศร้ามากเลย
เออ
เออมาจัดแบบบอกกระทันหันมากแล้วเรา
คือไม่วันนั้นผมก็
ไม่แต่น้อง
ติด
รู้ทัน
นะอันนี้น้องเรานะเราก็ต้องมาก่อนเปล่า
งานหรือเราไม่อยู่ พี่แจงเคลียร์ดิเอากระติดอะไรวันนั้นเขาก็ลืมแล้วเนี่ยวันนั้นอะ
ไม่เอาจริงคือเวลาที่คนเรามีความรักเขาจะเหมือนกับอยู่กันแค่สองคนในโลกนี้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ผมเคยเป็นผมเข้าใจผมเคยเป็น
คือไม่ได้ตั้งใจหามันความรักมันเดินเข้ามาเองอ่ะ
ขอโทษที
อุ้ยเราพูดกระทบใครอ่ะเราพูดกระทบใครอ่ะ
เฮ้ย สั่งบอกเฮ้ยกลับ
เอาไปเลยคือความรักเดินเข้ามา
อ่ะ
ครับผมครับ
เองความรัก
ครับ
ตอนนี้คือ happy ใช่ไหมคะ
ยังไงยังไงความรักนี้
ของผมก็เดินเข้ามาเองเคยเดินเข้ามาเองแล้วมันก็เดินออกไปเอง
เออ
เฮ้ย เฮ้ยถึงไงอ่ะ
เอาพี่เอาของพี่ก๊อฟเอาพี่ก๊อ
ยังไงล่ะเรายังเล่าไม่จบเลยเมื่อกี้เรา
ไปเขาไม่มีประเด็น
ฟก่อน
เรียกแฟนเต็มๆแล้วยังไงนะแล้วก่อน
อะไรนะ
เขาเป็นใครมาจากไหน สาวน่ารักในไอจีเราเป็นใครมาจากไหนคะ
ก็ จะให้พูดเหรอเดี๋ยวหาว่าพูดก็พูดเยอะอีกเนี่ย
พูดได้เลยพูดได้เลย
อ๋อเหรอ
เออ
ก็
search IG ก็รู้แล้วไหมพี่
เธอไอจีก็รู้แล้วกระเป๋าสวยๆอะครับผม
เออ
กระเป๋าหรือคนสวยกว่า
ก็สวยสวยทั้งคู่อะกระเป๋าก็สวยคนก็สวย
ไม่ทำคำถามคือใครสวยกว่าอยู่ให้เป็น
ต้องคนเลยครับ
นี่อยู่เป็นนี่ไง
ไปเจอได้ไงไปเจอได้ไง
ครับ
ไปปิ๊งกันได้ไงพี่ก๊อฟ
ก็บอกแล้วไงไม่ได้ตั้งใจหามันความรักมันจะมาเองก็เดินเข้ามา
เขาเข้ามาหาเราก่อนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดยังไง
อ๋อ เออบอกความรักเลยเขามาหาเราเองอ่ะ
พาดหัวข่าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ความรักเดินเข้ามาหาก๊อฟเอง
เออ
เอาไงดีอะ
เอ้ยอย่าปรึกษาน้องเราเป็นพี่เรา
ไม่รู้เรื่องของคุณ
ตอบได้เลย
ไม่ก็
เนี่ยผมก็อยากฟังเหมือนกันผมก็
อยากฟังเหมือนกันไม่รู้เหรอไม่รู้เหรอู้
ไม่ร เลยเนี่ยฟังพร้อมทุกคน
ไม่จริงๆคือ รู้จักหยินวอไหมฮะ
อ่า
คือพอดีเขาว่า กำลังคุยเรื่องงานอยู่แล้วก็หา reference แล้วก็น้องคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเออคนเนี้ยเขาทำให้หยินวอด้วยอะไรอย่างงี้ผมก็พิมพ์หยินวอแต่เจอหยินเบก่อนผมก็เลยแวะแป๊บหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ครับ ไม่ไปดู reference ผลงานที่น้องที่เขากำกับอะไรอย่างเงี้ยเคยกำกับไว้
เออ เออ
ใช่แล้วเขาบอกว่าเคยกำกับให้หยินวอ เขาก็เลยพิมพ์หยินวอแต่มันขึ้นหยินเบก่อน
อ๋อ อ่า
IG เขาผมก็เลยแวะแป๊บหนึ่งก็เลยแวะนานเลย
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริง
เออก็คือพอเจอปุ๊บปิ๊งเลย
ไม่ได้ปิ๊งจริงๆไม่ได้ปิ๊งคุยกันเป็นเพื่อนเฉยๆก่อนครับใช่
เหมือนชวนอยากได้น้องเข้ามาทำงานก่อนตอนแรก
ไม่ได้ชวนอะไรเขามีงานที่ดีอยู่แล้วครับ เขาขายกระเป๋าได้ดีอยู่แล้วครับผมไม่ได้ชวนครับ
อ้าว แล้วเราตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจว่าเออจะคุยเรื่องงานไปเรื่องงานเรื่องอะไรก่อนเนาะสรุป
อ๋อไม่ก็เหมือนแบบ
ไปกลับไป
spam like story ก่อนครับ
อ่า
ไม่เคยทำเลยนะแล้วแบบทำแล้วแบบเอ้ย เออ ได้ผลไว้เฮ้ย อะไรอย่างนี้
พี่ไม้เคยเจอไหมคะเขาว่าแนะนำว่ายังไงคะพี่ไม้เคยเจอไหมคะเขาว่าแนะนำว่า
เคยเจอปะเจอแล้วนี่
เคยเจองานแต่ง
เออ
เขาแนะนำว่าไงอะคะพี่ไม้
หญิงไง ครับ
เขาแนะนำว่า
ไม่ได้แนะนำอะไรเลยก็แค่แบบเจอแล้วก็อ๋อ
ไม่เขาเป็นคนเงียบๆเขาเป็นคนเงียบๆ
อ่า
หมายถึงใครหมายถึงเขาหรือว่านี่
เขาไงค่ะเขานี่เขาไงใช่
เขา
ครับ
เองอะไม่เงียบ
อ๋อเหรอ
เองอะ alert
อ่ะแล้วอะไรทำให้เปิดใจกับครั้งนี้
อะไรทำให้เปิดใจครับ
พี่กอฟอะไรทำให้เปิดใจครั้งนี้ว่า
เอาจริงๆคือไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจจะจีบหรืออะไรอย่างนั้นเลยครับแต่ว่าเหมือนตอนแรกคุยกันก็คุยแบบ คุยกันเป็นเพื่อนก่อน
อย่าระแวงน้องที่เราตอบได้เลยเราตอบความจริง
คุยกันเป็นเพื่อนปกติจริงๆปกติคุยกันเรื่องกระเป๋าตอนแรกพูดจริงๆไม่อยู่ด้วยกัน
ไปยืนข้างหลังแป๊บนึง สัมภาษณ์ไป
จะได้ไม่ต้องเล่าซ้ำสองอีกทีนึง
ฟังอยู่ตรงนี้แหละ
อันนี้คือไมค์ก็เพิ่งรู้เหรอ
ไม่รู้
เออเหรอ
จริงเหรอพี่ไม้
ไม่เขาไม่ค่อยถามอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอะไรอย่างงี้เท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบเรื่องชาวบ้าน
เฮ้ยว่าใครเนี่ยว่าใครเนี่ย ไม่อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วเป็นหน้าที่พี่เขาคือว่า
เออ
ที่ว่า
คำถามว่าไงนะครับ
อ่ะปิงได้ไงปิงได้ไงแบบว่าชอบอะไรเปิดใจ
ไม่คือ คุยกันปกติเหมือนเป็นเพื่อนกันคุยกันเรื่องกระเป๋าเพราะเขาเคยทำกระเป๋า ที่เคยทำอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันไปคุยกันมามันก็เหมือนแบบคุยเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ยก็ไม่ ก็ตามนั้นนะครับ
เออ
ครับ
ก็เลยเปิด
เออ
ครั้งนี้แต่ปกติเราเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
ก็จริงๆจริงๆจริงๆอันนี้มันใช้เวลากว่าจะแบบว่าโอเคไม่ได้อยากรีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แบบสักระยะหนึ่งแล้วรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ
เออ
นักข่าวใหม่ลองสัมภาษณ์สิ
นี่ช่อง
นักข่าวใหม่ช่องเขา
เขา
ช่องผมช่องผม
TikTok เขา
เออ
แล้วไม่ไงต่อคือ จะอยู่ยาวไหมหมายถึงว่าแต่ง
ครับ
อุ้ย
เลยไหม
อุ้ย
แต่ง
เมื่อกี้เราบอกเราไม่น่ายุ่งเรื่องชาวบ้านเลยนะ
ปาก ปาก ปากเหรอครับ เอารองเท้าไหม
ไม่ ส่งการ์ดเมื่อไหร่ส่งการ์ดเมื่อไหร่
เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นยังไม่รีบร้อนครับ
ยังไม่รีบยังไม่รีบ
เดี๋ยวว่าคอมเมนต์ชอบแบบเขียนมาอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานะแบบหมายถึงว่า ความสัมพันธ์ทุกอย่างโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปกติดีก็ไม่ได้อะไรไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นก็ปกติอะก็
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า อ่าฮะ โอเค
ใช้เวลามาสักพักแล้วถึงได้มีลูกมีอะไรอย่างนี้
อ่าโอเคโอเค
มีอะไรที่ทางบ้านอยากรู้การไหมถามแทนชาวบ้านนี้
อ๋อหมายถึงชาวบ้านแตก
ใช่เป็นนักข่าวเลย
อะไรครับ
คำถามสุดท้ายถามสุดท้ายอ่ะ
ใครซูมกล้องมาเนี่ยทำไมกล้องมันใกล้ขนาดนี้
คำถามสุดท้ายให้หน่อย
คำถามว่าอะไรครับ
พี่มีคำถามอะไร
อยากให้พี่ไมค์ปิดคำถามให้พี่หน่อย
ปิดคำถามเหรอ
เออ
เออ
เอาให้ปิดอ่ะ
ใครลงข่าวผมดีๆเนี่ยเอาส่วนลดฝันดาวไปซื้อครับ
เอา
เออ
วิหลอดหลอครับโทษนะครับขอโทษครับ
เดี๋ยวนะสถานะเราอยู่อะไรเนี่ยเราถึงไปมีส่วนลดให้
นะครับ ผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมพูดเล่น
มีโอกาสจะทำธุรกิจด้วยกันไหมครับ
อะไรครับไม่ได้ทำธุรกิจคือไม่ได้อยากทำธุรกิจเดี๋ยวกลัวมีปัญหาในอนาคตแต่ว่าถ้าใครเข้าไปช่วยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย support เต็มที่อยู่แล้วครับ
เออ เอา เหมือนแนะนำกันอะไรช่วยเหลือกัน
อ๋อ ครับ
เออ
อ่ะแล้วพี่ไม้อะคะ
ทำไมตาทำไมตาล็อกแรกครับ
ผมยิ้มตาม
แล้วพี่ไม้อะคะ
ผมไม่ต้องถามหรอกไม่มี
แล้วพี่
ไม่
แล้วพี่ไม้อะครับ
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตามหามันเดินมาหาเขาเองแล้วของคุณน่ะคุณเดินตามหาหรือมาหาเอง
เออ
ทำไมมันซูมจังเลย
บ้างไหม
ผมเดินตามก็หนี
โอ้ย
ขนาดนี้ยังหนีอีกเหรอคะ ขนาดนี้แบบขนาดนี้ยังหนีอีกเหรอคะ
คนเราดูที่ภายนอกไม่ได้ไงใช่ไหม
เออ
เออ
แล้วมันต้องดูภายไหนภายไหนครับ
ภายในอ่ะ
อ๋อ
ยังไม่เจอเหรอพี่ไม้ตอนนี้
สัมภาษณ์อะไรวะเนี่ย
ยังไม่เจอเหรอยังไม่มีเลย
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งทำไม
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งแล้วไงต่อ
ครั้งหนึ่งแล้วมันก็แค่ครั้งนั้นครั้งหนึ่ง
ใครล่ะ มียัง
จะบอกทำไมเล่า
มีไหมล่ะ
ถ้ามีป่านนี้ก็ทุกคนก็รู้ไปแล้วอ๋อจริงมั้ยล่ะ
อ๋อ เออ
ไม่เราเรียกโสดไง
อ๋อ
เรายังอายุน้อยอยู่เรายังไม่ต้องแบบไปจริงจังแบบว่าเดี๋ยวก็แต่งงานแล้วอะไรเงี้ยแบบคนนี้เขา
ขอให้นับนะตอนนี้ถ้ามีลูกวันนี้
โทษนะ
จุดไปอีก15ปีหรือ20ปีอ่ะเราจะแก่ทันรับปริญญาลูกไหมเราต้องคิดแล้วนะจริงๆเรื่องนี้เราต้องคิดแล้วนะทุกคน
ประเด็นคือมีทันใช้แล้วไง
พอดีเขาไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องแต่
เราไม่รีบ
อ๋อเออว่ะ
ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องนี้ แล้วโทษนะทำไมเรื่องนี้มันเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ย
ลืม ลืมโทษลืมไป บอกตัวเองแล้วกัน
อันนั้น
อ่ะ
ไม่ได้
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผม
โอเคแหละ happy happy ทั้งคู่พี่น้อง
ครับครับ
ไม่ happy ครับ
เออ อ้าวทำไมอ่ะ
เอาก็อยากมีบ้างไง
อ้าวเอาประกาศดีประกาศดีไปประกาศหาดีสเปคยังไง
ประกาศครับประกาศ
สเปคไงบอกเขาไป
ไม่ได้มีสเปคครับแค่เข้ามาแล้วจังหวะได้ทุกอย่างได้แล้วก็ เรื่องราวได้ใช่ป่ะ ไม่เข้าใจป่ะหมายถึงว่าเรื่องราวแบบของชีวิตมันตรงจังหวะพอดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วถ้ามันได้มันก็คือได้
มันถึงเวลาที่ใช่ก็คือใช
มัน่ถึงเวลาที่ใช่คนที่ใช่มันจะไม่ได้ต้องพยายามไง
นี
ใช่ใช่ใช่จริ่งๆนี่ไม่ได้พยายามอะไรเหมือนกัน
อ่ะปิดจบให้โอเคจบ